คอท่อสายนิก มันคืออะไรวะเนี่ยคอท่อสายนิกกูไม่เข้าใจว่ะเอามาดูชุดหลังหน่อยโอ้โหมึงอย่าบอกว่าชุดหลังมึงไปแลกเข้ามาอีกนะเนี่ยอย่างดีอย่างแข็งอย่างทนอย่างทาน
ไม่ครับตกหลุมตำฟุตบาทมาเลยครับ
<laughs> มึงใช้คำว่าตามฟุตบาทด้วยนะ <laughs> โอ้โหบางคนกูว่าไม่น่ารอดว่ะ คลิปนี้เราจะอยู่กันที่เดิมนะเยาวรุ่นโครงไก่ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาชมโครงไก่อีกคันหนึ่งนะฮะแหม่คันนี้มีประวัติโคตรเท่เลยกูอย่างชอบเลยแนะนำตัวหน่อย
ชื่อแพนครับ
ฮะ
ชื่อแพนครับ
แพน
ครับ
นะครับผมนะวันนี้ทำงานไหม
ทำครับ
เอ้า แล้วเลิกงานตอนไหน
ห้าโมงเย็นครับ
มันยังไม่ถึงห้าโมงเย็นนี่หว่าแพน
โกหกเจ๊ว่าปวดหลังครับ
<laughs> เองโกหกเจ๊เพื่อที่จะเอารถมาลงช่องเหรอ
ครับ
เองโอ้โห เอ้ยกูต้องจ่ายค่าแรงแทนเจ๊ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องว่ะนี่รถแพนเอง
ครับ
เฮ้ย กูจะให้ดูวันนี้เป็นชิ้นแรกนะทุกคน การเบรกจักรยาน โอ้โหพี่แพนเบรกอยู่เปล่า
อยู่ครับ
เฮ้ยทีมงานทีมงานกดหลังหน่อยเดี๋ยวแพนมาหมุนล้อดิ โชว์ดิฟังฟังเสียงฟังเสียง นี่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพี่แพนอีกรอบหนึ่ง นี่เบรกจักรยานอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย กูอย่างชอบ โอ้โหเฮ้ย แพน ทำไมไม่ใส่เบรกแบบก้านเบรกของมอไซค์วะ
ผมไปเอาแฮนด์ไปสับมาครับ
<laughs> อย่าบอกว่า
ที่มันเป็นมันเป็นชุดดีดครับ
ไอ้แฮนด์ชุดนี้
ไปสับเอาดำมา
อ๋อเหรอ ก็คือชุดดิสเนี่ยก็คือเป็นก้านเบรกมอไซค์ปกติเลยนะฮะ
ครับ
แต่ชุดที่เราไปแลกมาคือมันเป็นก้านเบรกของจักรยาน
ไม่ครับมันเป็นมันถอดออกไม่ได้ครับตัวนี้เลยซื้อแฮนด์ใหม่มาใส่แล้วก็จักรยานมาใส่ครับ
เหรอ โอ้โห เฮ้ย ของบจักรยานหน่อยเท่าไหร่เนี่ยชุดเนี้ย
ของของเพื่อนครับ
โอ้โห ไม่ต้องใช้งบด้วย
ครับ
ยืมเพื่อนมา
ครับ
อะไรเอื้ออาทรนะทุกคนโอ้โหบางคนหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยพี่แพน
หลุดครับ
ฮะ
ยกล้อมันหลุดครับ
ยกล้อมันหลุดจะบอกว่ารถแรงเกินในทางอ้อมหรือเปล่า
ครับ ครับ
เยโดไม่ค่อยจะขิงเลยว่า เฮ้ยแล้วน็อตมีกี่ตัวเนี่ยเฮ้ย
ไม่มีครับ
ฮะ ไม่มี
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่านี่นะลวดนะ ไม่มีนะ น็อตขาดคาด้วย
ครับ
โคตรจ้าบบางคน เคเบิลท้ายยึดนะไม่มีนะ โอเคนะเดี๋ยวกูไล่น็อตก่อนเลย ไม่มีนะ มีไหม ไม่เออมีอยู่โอ้ยโชคดีกูเจอน็อตแล้วไอ้ทิศ แม่ยังพอเหลืออยู่แล้วมีโอ้โหซ้ายขวาไม่มีเอาน็อตสีในตำนานด้วย สิบปีก่อนเคยฮิตนะฮะแต่เขาก็ยังใส่อยู่โอ้โหจริงๆนะครับเอามาแจกทรงหน่อยพี่แพนทีเนี้ยคันนี้ชุดหน้านะฮะ
ครับ
เป็นของที่ไปสับเข้ามา ก่อนหน้านี้จะเป็นรถดิสเบรก
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
อืมทีเนี้ยกระบอกโช้คมาด้วยไหม
มาครับทำสีใหม่ครับ
อ๋อทั้งชุดเลยใช่ไหม
ครับ
ล้อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อ
ล้อ ซื้อกับพี่ครับ
ซื้อกับพี่มา
ครับ
โอเค
พี่อยู่นี่ครับ
ฮะ
ผมไปซื้อกับพี่ครับ
เอ้าอ๋อจะซื้อกับกับผมจะซื้อใหม่
ซื้อแล้วครับนี่นะครับ
อะอันไหนวะ
ที่ไปซื้ออยู่นั่งไงไปกับเลสครับ
ชุดล้อเหรอ
ครับ
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วอ๋อชุดล้อเพิ่งซื้อใหม่นี่ ดูดูดูโลโก้ดูโลโก้ไอ้น้อง เอสตอง Professional Rim มึงรู้จักไหมคำว่า Professional คืออะไร
ไม่รู้ครับ
ใช่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ประมาณว่า Professional ก็คือ แบบว่ากูจะอธิบายยังไงว่ากูจำคำแปลมันไม่ได้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยประมาณว่าเป็นล้อที่แบบว่าเออกูจะอธิบายยังไงวะมาติดอยู่ปากกูเนี่ยเป็นล้อที่เทพอ่ะเออเอาง่ายๆล้อมันเทพไงเอสตองมันเทพ เป็นซีรีส์เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะฮะเกรดอลูมิเนียมอย่างดีอย่างแข็งอย่างทนอย่างทาน
ไม่ครับตกหลุมตำ ฟุตบาทมาเลยครับ
<laughs> มึงใช้คำว่าตามฟุตบาทด้วยนะ <laughs> ชนฟุตบาทมาจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
เฮ้ยหมุนล้อให้พี่ดูได้ไหมพี่แพนหมุนล้อดิเฮ้ยมันก็มันก็กลมเหมือนเดิมนี่หว่าพี่แพน
ครับ
โกหกพี่ปะเนี่ย
ไม่ครับ
ชนฟุตบาทจริงเหรอ
จริงครับ
เฮ้ย
เป็น รอยนิดเดียว
มันมันเป็นแค่รอยเหรอนี่เหรอแต่ไม่ดุ้งเลยเหรอ
นี่ครับ เป็นแค่รอยครับ ครับ
เฮ้ยล้อดีจัดว่ะได้เสื้อป่ะ
ได้ครับ
มีเสื้อเอสตองใช่ไหม
ครับ
อ่าทุกกล่องจะแถมเสื้อนะครับผมมาให้นะครับผมนี่ลิขสิทธิ์แท้จากเอสตองนะครับผมนะ นี่ ชุดหน้าเป็น หนึ่งจุดสอง ชุดหลัง หนึ่งจุดสองไหม
หนึ่งจุดสองครับ
หนึ่งจุดสอง หน้าหลังเลยนะครับผมยาง สี่ห้าเก้าสิบ ตามสไตล์วัยรุ่นโครงไก่ไหม
ครับ
โอเคนะครับกระบอกโช้คเวฟร้อยหรือร้อยสิบป่ะร้อยสิบดีกว่าใช่ไหม
ร้อยสิบครับ
โหลดหน้าเท่าไหร่จำได้ป่ะ
ไม่ครับ
อ้าวตายแล้วกู โหลดหน้าเท่าไหร่จำไม่ได้ด้วยเฮ้ยสิบล้อมาหลบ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 พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นชุดหน้าอะดูไกลๆก่อนนะฮะรอสิบล้อไป ลมโคตรร้อนมีลมตลอดเวลานะครับกูนี่ถึงตอนเย็นๆมากเลยผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะก่อนจะไปต่อนะครับ คือมีลมตลอดเวลานะครับดูดูดู อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยสับมันเหรอ
ครับ
ไล่มันใช่ไหม
ครับ
ไล่ใครปะไล่มัน
ไม่รู้ครับ
<laughs> เอามาต่อกันมาต่อกันอาชุดหน้าจำไม่ได้ว่าโหลดหน้าเท่าไหร่มีระยะยุบไหมเนี่ยคันนี้
ครับ มีครับ
กดให้ดูหน่อยได้ไหม โอ้โหบางคนกูว่าไม่น่ารอดว่ะแพน
ครับ
เอางี้แพนผมให้แพน ฟรีอันนึงอะแต่แพนไปเอาเองนะ
ครับ
ผมมีบางบางคนสีดำ
ครับ
เป็นของ แอล อี ดี
ครับ
ผมให้ฟรี
ครับ
แต่ไปเอาอยู่ร้าน
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เออตามนี้นะ กูสงสารเห็นบางคนมึงแล้วกูสงสารมากเลยว่ะ เฮ้ยแต่โอ้โหเสียดายสติกเกอร์ว่ะพี่ฟองพี่ฟองพี่ฟองอยู่ไหนวะ พี่ฟองเอาสติกเกอร์ให้น้องใหม่ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพนเนี่ยจะเปลี่ยนบังโคลนใหม่แล้วนะโอเคนะ แพนไปเอาบังโคลนหน้าสีดำของพี่
ครับ
มันยังพอใช้งานได้ เออแล้วมันยังไม่ทะลุแบบนี้
ครับ
แต่แพนต้องไปจัดทรงบังโคลนดีๆ โอเคนะ
โอเคครับ
เดียว <laughs> มามาแพนแพนคันนี้ทำเครื่องไหมแพน
ทำครับ
เป็นไงสเต็ปอะไรฮะ
ห้าสามล่างเดิมครับ
ห้าสามล่างเดิม
ครับ
อีกแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โห คันนี้น่าจะทำมานานแล้วนะดูจากสภาพนะฮะคิดว่ารถตัวเองจะใหม่กว่านี้ไหม
ใหม่ครับรอเงินเดือนครับ
ใหม่แน่นอน ฮะ
รอเงินเดือนครับ
รอเงินเดือนด้วยนะไม่ใช่เงินเดือนนะเงินเดือนโอเคไปขอเจ๊แต่ตอนนี้วันนี้เจ๊หักไปแล้วครึ่งวัน
ครับ
ตายจะได้เงินเดือนไหมเนี่ยเงินเดือนเงินเดือนเงินเดือนกูว่าไม่ใช่แล้วแหละเหลือเหลือแค่เศษอะกูว่าเนี่ยถ้ามึงลางานบ่อยขนาดเนี้ยอ่ะชุดเครื่องห้าสามร่างเดิมนะครับสีเครื่องทำเองแน่นอนกูว่าเนี่ย
ครับ
ยันตัวเออเขาเรียกว่าตัวตัวปิดฝาน้ำมันเครื่องเนาะ
ครับ
ใช่ไหมมึงพ่นไปเลยใช่ไหมมึงไม่แกะออกเลยใช่ไหมไอทิศ
ไม่ครับพ่นครับ
โอ้โหอย่างจ้าบดูในกล้องอาจจะดูดีนะครับแต่ตัวจริงไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะ เฮ้ยแต่สีโครงทำเองไหมเนี่ย
ช่างฟองทำให้ครับ
อ๋อพี่ฟองทำให้ถ้าโอ้สะพ่อล่ะสีโค้งแบบเออดูดีกว่าสีแข็งอันนี้สีแข็งทำเอง
พี่ทำให้ครับ
<laughs> ใคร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 เป็นคนทำ บอกมาซะดี
ผมไปประกอบรถให้เขาแล้วเขาทำสีให้ครับ
อ๋อ เฮ้ยบอกบอกพี่เขาสปอนเซอร์ให้ผมหน่อยว่าเงี้ย
ครับ
ถ้าถ้าคนที่ทำสีให้พี่แพนนะดูคลิปอยู่ทำสีให้แพนใหม่หน่อยนะ <laughs> ทำมานานหรือยังเนี่ย
นานนะครับ
นานแล้วใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยทำทำให้พี่แพนหน่อยนะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้มึงได้บางคนฟรีแล้วไอ้แพน เออเอามาดูชุดหลังหน่อยโอ้โหมึงอย่าบอกว่าชุดหลังมึงไปแลกเข้ามาอีกนะเนี่ย เฮ้ยดุมย่อมียี่ห้อนี่หว่า ไอ้ทีส โอ้ยดุมย่อแพงด้วยนะเนี่ยโบชีนะฮะ ดุมย่อโบชีนะครับผมจะบอกว่ามันแพงเพราะอะไรนะหนึ่งเลยคุณภาพนะครับแล้วก็เฮ้ยแพนจำได้ไหม
ครับ
ก่อนที่แพนจะใส่สเตอร์ไปเนี่ยไอตัวดุมย่อนี่ไงนี่ไงนี่ไงกล้องเห็นอยู่กล้องเห็นอยู่ เขาจะหลบเออเขาเรียกว่าบ่าน็อตมาให้เนาะ
ครับ
ใช่ไหมนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเขาจะหลบมาให้นะทุกคนเห็นไหมนี่นะครับมันก็เลยแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับนี่นะฮะแต่ดุมย่อโบชีเข้าได้นะครับนะผมก็อยากใส่เหมือนกันดุมย่อโบชีเนี่ยอืมแต่ก่อนก็ใส่นะครับใช้เป็นปีอะกว่าจะพังได้นะครับจริงๆแต่จริงๆอ่ะดุมไม่พังนะครับแต่ลูกปืนพังไปก่อนแล้วนะฮะผมก็เลยไปไหนแล้วก็มาดูว่าดุมย่อกู น่าจะไปแจก เอฟ ซี แล้วมั้ง
ครับ
อดได้เลยมึงเอ้ยเออ อ่ะโอเคโช้คหลังเฮ้ยเหมือนสูงสามร้อยเลยว่ะใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
อ้าวตายแล้วเฮ้ยรถมึงปะเนี่ย
ครับ
<laughs> ชัวร์นะแพนนะ อันนี้ไปแลกมาหรือเปล่า
เอาจากร้านช่างมาใส่ครับ
เอาอีกแล้วอะไรเอื้ออาทรอีกแล้วไอ้ทีสแต่อ่ะ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ สูงเท่าไหร่ สองแปดห้าไหมเอ้ยสองแปดศูนย์ไหมหรือสองเก้าห้า แต่มองด้วยตาเปล่าผมว่าสองเก้าห้านะ ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกนะครับนะ สวิงอาร์มสีแดงแล้วไปโดนรอยอะไรมาวะเนี่ยแพน
น็อตสเตอร์ครับ
น็อตสเตอร์
ครับ
มันมันไปเฉียวเหรอ
ครับ
เฮ้ยมันไปเฉียวได้ไงวะ
มันคายครับ
มันคายเหรอ
ครับ
จะบอกว่ารถแรงรถแรงเกินในทางอ้อมอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ค่อยจะขิงเลยขิงแบบหน้านิ่งๆอ่ะเออกูกลัวเลยนะเนี่ย โนหนึ่ง Racing สติกเกอร์ใครวะเนี่ย High Speed อ๋อ อ๋อเขาใส่เสื้อสูทของ High Speed ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อ๋อ High Speed มีเสื้อห้าสามด้วยเหรอ
มีครับ
เอออันนี้ซื้อไหม
ซื้อครับ
เออมีของซื้อแล้วกูดีใจจริงๆเลย <laughs> เออเอาโอเคโอเคโอเคนี่ สวิงอาร์มกูลุย ใครลุยวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออช่างมัน <laughs> เออแต่ดูทั้งคันนะครับน่าจะมีทนทานอยู่อย่างเดียวแหละกูว่าชุดล้อ
ครับ
แผ่นชนฟุตบาทไม่ดุ้งเหรอ
ครับ
โคตรเทพเลยว่ะล้ออะไรวะเนี่ยเอสตองนะฮะเออสีโครงก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีแดงแก้วเนาะ
ครับ
อันนี้พี่ฟองเป็นคนทำให้
ใช่ครับ
นะฮะเฮ้ยแต่ฟองไม่ถอดขาตั้งคู่แล้วผมว่า <laughs> สีติดขาตั้งคู่ด้วยว่ะฟองว่ะ <laughs> อ่าโอเคข้างบนก็จะเป็นเบาะเดิมอยู่บล็อกเดิม
ครับ
อ่ะย่นเรียบร้อย
ครับ
นะฮะตัดด้วยนะครับผมนะเฮ้ยแล้วย่นใกล้ขนาดนี้แผ่น
ครับ
ยางมันไม่ไปเสียกับสวิงเอตัวตัวคานเหรอ
ไม่ครับ ขี่ไปทริปก็ไปแบบนี้ครับ
เหรอ
ครับ
ไม่เสียใช่ไหม
ไม่ครับ
แสดงว่าโกนยูบล็อกออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ยใช้คำว่าโกนด้วยนะกูเปิดเลย เย็ดดูอุปกรณ์การหมอบครบนะฮะเฮ้ย เดี๋ยว
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กล่องลีโอครับ
ฮะ
ลังเบียร์ครับ
ลังเบียร์
ครับ
เอามาใช้เพื่อ
กันขูดครับ
การขูดการโคลน
ครับ
การเศษฝุ่นการเศษดิน
ครับ
การฝนก็ได้เปลี่ยนใหม่ก็ดีเพราะว่ามันคือของฟรีจากลีโอ
ครับ
ขอบคุณครับนี่โอ้ยทำสีถังด้วยเย็ดอ้ออ่ะโอเคก่อนไปคลิปเดี๋ยวไปฟังเสียงปิดรอบตัดได้ไหมคิดว่า
ได้ครับ
โอเค ถ้าคุณผู้ชมการจะปิดคลิปมาฟังเสียงท่อ จี เอส เค อีกแล้วส่งเข้าประกวดแล้วคอท่อเป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเท่จังเลยวะ
แล้วก็สายหนีครับ
ฮะ คอท่อสายนิก
ครับ
มันคืออะไรวะเนี่ยคอท่อสายนิกกูไม่เข้าใจว่ะ
ไล่เอาเองครับ
ไล่เอาเอง
ครับ
ไม่ไม่ไอ้ไล่เอาเองอ่ะเข้าใจแต่สายนิกคืออะไรวะกูงงมากเลยว่ะ เออทีมงานบอกได้ไหมสายนิกคืออะไร มาโอ้มันต้องเข้าถึงด้วยโอ้ตายแล้วแพนเอ้ยเอาเอามามามา มาฟังเสียง จี เอส เค คอท่อสายนิกเออเอามามามา รอบจัดเลยนะแพนนะ เอาดิเอาดิเอาดิ แสบดากเหลือเกิน ดับเลยดับเลยดับเลย โอ้โห กดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากเอารถลงช่องติดต่อมารอนานหน่อยแต่ไปแน่นอนถ้าถูกใจเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีกล้องเห็นโตป่ะนี่คิดว่า
ก็รู้ครับ
ไอ้ก็ไม่รู้กันเนี่ยเออแก้ว
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก
แก้ว